ชวนมาหัดทำคุกกี้ครั้งแรกแบบในการ์ตูนสุดฮิตเรื่อง Spy X Family กันค่ะ สูตรนี้ทำง่ายมากเพราะอบในหม้อทอดกรอบไร้น้ำมัน มาเริ่มกันค่ะก็ใช้เนยจืดแบบนิ่มน้ำตาลทราย เกลือป่นสักนิดแล้วก็ไข่ไก่นะคะ ใส่กลิ่นวานิลาลงไปด้วย จากนั้นก็คนๆส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ หรือใครจะใช้ตะกร้อมือก็ได้นะคะ เข้ากันดีแล้วก็ร่อนแป้งสาลีอเนกประสงค์ลงไปเลยค่ะ แล้วก็คนไปจนกว่าเขาจะเนียนเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะพอหลังจากที่เราได้เนื้อคุกกี้แล้วก็จะเอามาใส่ถุงบีบแบบนี้นะคะ แล้ววันนี้ก็จะอบคุกกี้ในหม้อทอดกรอบไร้น้ำมันจาก Seagull ค่ะ โดยวันนี้เราจะทำคุกกี้เป็น 2 แบบนะคะ จากนั้นก็แค่บีบเนื้อคุกกี้ของเราลงไปได้เลยค่ะ ก็เดาเอาว่าให้คล้ายในการ์ตูนที่สุด และสำหรับการเข้าอบก็จะอบแบบละ 2 รอบนะคะ เข้าอบรอบแรกที่ไฟ 140 องศาเป็นเวลา 10 นาทีค่ะสำหรับการอบคุกกี้รอบที่ 2 ก็จะใช้ไฟ 160 องศา 5 นาทีนะคะ ก็จะได้คุกกี้ออกมาหน้าตาแบบนี้เลยค่ะ แล้วปิดท้ายด้วยการบีบแยมลงไปให้หน้าตาคล้ายในการ์ตูนที่สุดตอนนี้ก็เป็นอันเสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เก็บไว้กินได้หลายวันด้วยการใส่กล่องใส่อาหารสีชมพูสุดน่ารัก ถ้าใครสนใจตอนนี้มีจัดโปรโมชั่นพิเศษอยู่นะคะ กดที่ตะกร้าได้เลยค่ะ